สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่อสมทเพื่อชุมชนค่ะ กับบ่ายวันนี้คุณผู้ฟังคะวันพฤหัสบดี ยี่สิบสอง ตุลาคมค่ะ วันนี้นะคะมีเรื่องราวดีๆค่ะนะคะ ที่จะมานำเสนอแล้วก็ประชาสัมพันธ์กับคุณผู้ฟังนะคะ มีผู้บริหารของทางธนาคารธอสนะคะ ที่จะมาร่วมพูดคุยในรายการกับเราด้วยนะคะ ทั้งสองท่านนะคะ ที่ให้เกียรติกับทางสถานีค่ะ คุณมลดีขุนชนะนะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดการสาขา หาดใหญ่นะคะ ของธอสแล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะ ก็คือคุณอรนันท์ธงชัยค่ะ ผู้รักษาเงินสาขาหาดใหญ่นะคะ ที่จะร่วมพูดคุยประเด็น ประเด็นหลักๆของเราก็คือเรื่องของสลากออมทรัพย์ธอสชุดใหม่นะคะ ในชุดเกล็ดดาว ซึ่งถือว่าเป็นสลากที่ได้รับความสนใจนะคะ จากพี่น้องประชาชน เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอเอ่อเรียนถามท่านผู้จัดการคุณมลดีก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยการไปใช้บริการกับทางธนาคารอาคารสงเคราะห์นี่มาตรการในการป้องกันโควิดนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ในส่วนของธนาคารอาคารสงเคราะห์ในการป้องกันในเรื่องของโควิดนะคะ เราก็ยังเข้มงวดในเรื่องของว่าผู้ที่เข้ามารับบริการยังจะต้องมีการ เอ่อ ตรวจไข้ แล้วก็ล้างมือแอลกอฮอล์ แล้วก็ลงทะเบียนหรือไม่ก็ลงชื่อนะคะ เพื่อจะป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ลูกค้าก็รู้สึกจะมาใช้บริการเพิ่มขึ้นหลังจากที่โควิดได้สงบลงจากเดือนจากช่วงที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ ก็คือเรียกว่าปลดล็อกกันมานะคะ ก็ไปใช้บริการได้ตามปกติ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้นี่ในช่วงที่โควิด สิบเก้า เข้มงวดมากๆนี่แบบว่าลูกค้าเป็นไงบ้างคะ บ่นบ้างไหมคะ
ค่ะ ช่วงที่โควิด สิบเก้า รุนแรงระบาดช่วงนั้นนะคะ
อืม ค่ะ
ตอนนั้นเราก็จะมีเข้มข้นในการที่จะ อ่า ให้ลูกค้ามาที่แบงก์และลูกค้าก็มาติดต่อน้อยลงนะคะประกอบกับว่าสินเชื่อช่วงนั้นเนี่ยก็ชะลอไปเพราะว่าว่าทุกคนได้รับผลกระทบจากการประกอบอาชีพนะคะ
ค่ะ
ทำให้ เอ่อ คนที่มาใช้บริการน่ะในเรื่องสินเชื่อใหม่น้อยลง แต่หลังจาก อ่า ดีขึ้น สถานการณ์ดีขึ้น ตอนนี้ก็มีลูกค้าเข้าไปใช้บริการของธนาคารในด้านของการสิน
ทยอย
ด้านทั้ง ทั้งด้านสินเชื่อ แล้วก็การซื้อสลากมากขึ้นตามลำดับเลยค่ะ แล้วก็เป็นที่น่ายินดีว่าเราได้มีการผ่อน ผ่อนปรนเรื่องของลูกค้าที่ยื่นกู้สินเชื่อหลายๆกรณีที่เดิมทีอาจจะกู้แล้วไม่ผ่าน เช่นว่า เอ่อ ทำอาชีพที่ได้รับผลกระทบ เช่นพนักงานโรงแรม หรือว่าค้าขายในตลาดนัดต่างๆ ตอนนี้เราก็สามารถจะรับเรื่องกู้ได้ตามปกติแล้วนะคะ มีการผ่อนผันผ่อนปรนยื่นกู้ได้ตามปกติค่ะ ธนาคารรับสินเชื่อได้ตามปกติ เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนนะคะว่าใครอยากจะมีบ้านในช่วงสุดท้ายของปีนี้นะคะ ใน ในช่วงนี้เราก็มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยดีๆที่ยังที่จะให้บริการลูกค้าทุกท่านอยู่นะคะ ก็อยากให้ ให้มาดูกันว่า ถ้าหากว่าใครวางแผนไว้ว่าจะซื้อบ้าน หรือผ่อนดาวน์จะจะต้องโอนในปีนี้แล้ว หรือว่าจะต้องสร้างบ้านนะคะ แล้วก็มีรายได้ตามปกติอยู่ รายได้กลับมาเป็นปกติแล้วก็ เอ่อ ยินดีค่ะ ขอเชิญชวนให้มาใช้สินเชื่อของธนาคารได้ค่ะ
อืมนะคะแล้วก็ในส่วนของมาตรการช่วยเหลืออื่นๆนี้ยังมีเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะท่านผู้การค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของมาตรการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ซึ่งก็ได้ลงทะเบียนไปตั้งแต่เดือนช่วงที่ได้รับผลกระทบใหม่ๆนะคะ ตั้งมาตรการที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งก็ทุกท่านก็ลูกค้าธนาคารได้ลงไปแล้ว ปัจจุบันนี้นะคะ ธนาคารก็ยังช่วยเหลือต่อนะคะ โดยที่ว่าผู้ที่ครบกำหนดในเดือนตุลาคมนี้ก็สามารถที่จะขอขยายความช่วยเหลือไปถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปีหน้าเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าทุกท่านที่ได้ลงทะเบียนช่วยเหลือแล้วนะคะ ก็จะมีแอปพลิเคชันในมือถือตัวเองนะคะ ถ้าต้องการที่จะต่อความช่วยเหลือให้เข้าไปในแอปพลิเคชันเดิมที่เคยลงทะเบียนไว้ แล้วก็เลือกต่อมาตรการกับธนาคารได้เลยค่ะ ธนาคารมีให้เลือกสามมาตรการที่จะช่วยเหลือลูกค้าทุกท่านให้รอดพ้นไปถึงเดือนมกราปีหน้าเลยค่ะค่ะ
ปีหน้า อืม แล้วในเรื่องของสินเชื่อที่แบบน่าสนใจนะคะที่จะประชาสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าหรือว่าคุณผู้ฟังมีอะไรบ้างคะค่ะ
ค่ะ ในส่วนของสินเชื่อนะคะ ตอนนี้ตัวที่ เอ่อ ลูกค้ามาใช้อยู่เยอะก็คือโครงการเราไม่ทิ้งกันวงเงินกู้ตรงนี้นะคะ ให้ต่อ ต่อหลักประกันคือต่อบ้านหนึ่งหลัง หรือ หรือการกู้ครั้งหนึ่งอะนะคะ ให้ไม่เกิน สาม ล้านบาทสำหรับผู้ที่ในครอบครัวนะคะ ได้รับผลกระทบ แต่ตัวผู้กู้นั้นอาจจะไม่ได้รับผลกระทบ คือตัวผู้กู้เองยังมีรายได้ตามปกติแต่บุคคลในครอบครัวเช่น
อืม
คุณพ่อคุณแม่ หรืออาจจะเป็นภรรยาหรือน้องสาว คือใน ในวงครอบครัวของเราอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งภรรยาหรือสามีอะ ถ้ามากู้เราจะมีสินเชื่อตัวนี้ให้ดอกเบี้ย สอง ปีแรกคงที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ค่ะ ซึ่งมันเป็นดอกเบี้ยที่ค่อนข้างถูก แล้วก็สามารถผ่อนได้ถึง สี่สิบ ปีนะคะ เพราะเงินงวดที่ผ่อนเนี่ยก็จะต่ำมาก ก็จะช่วยลูกค้าเนี่ย เอ่อ สามารถซื้อบ้านได้ในราคาไม่เกิน สาม ล้าน แล้วก็ผ่อนได้ระยะยาว สี่สิบ ปี เงินงวดก็จะต่ำ ทำให้ลูกค้าไม่ ไม่เดือดร้อนที่จะ เอ่อ ต้องมาผ่อนรายเดือน แล้วก็ยังมีเงินเหลือครองชีพในครอบครัวอยู่นะคะ ค่ะ
อืมค่ะเอ่อแล้วหากว่าคุณผู้ฟังนะคะสนใจจะใช้บริการก็ติดต่อได้ที่ธอส
ค่ะ
ทุกแห่ง
ค่ะ
นะคะ
เอ่อ ในส่วนของสินเชื่อนะคะ เราจะ
ค่ะ
หลังจากนี้เรา เรียกว่าเป็นการตอบแทนบุคลากรด้านสาธารณสุขนะคะ
อ๋อ
เอ่อ เรามีสินเชื่อสำหรับ เอ่อ ผู้ที่อยู่ที่เกี่ยวข้องกับสาธารณสุขโดยเฉพาะเลยนะคะ เอ่อ โดยที่ว่าดอกเบี้ยปีแรก ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปีที่สอง สามจุดห้า และพอปีที่สามก็จะเป็นลอยตัว ก็คือลบให้ สองจุ จุดหกห้า นะคะ ตรงนี้เนี่ยเมื่อเฉลี่ย สาม ปี ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ประมาณ เอเวอเรจ อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้าหก ซึ่งเป็นดอกเบี้ยที่ที่ต่ำเหมือนกันนะ ถ้าดูตามยุคสมัยนี้ เพราะฉะนั้นทุกท่านที่อยู่ในโรงพยาบาล ซึ่งเราอาจจะคิดว่าอาจจะเป็นแค่หมอพยาบาลหรือเภสัชที่จะได้สิทธิพิเศษตัวนี้ แต่ตัว แต่ตัวนี้ไม่ใช่ทุกท่านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักจิตวิทยา หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เป็นเขาเรียกว่าประชาสัมพันธ์นะคะ หรือนัก นักรังสีวิทยา หรือนักโภชนาการใน ใน ในโรงพยาบาล นักกายภาพ เจ้าหน้าที่ห้องดับจิตทุก ทุกท่านเลยค่ะ จะได้ดอกเบี้ยนี้พิเศษทุกท่านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีความสนใจตอนนี้นะคะ ก็อยากเรียนเชิญผู้ที่อยู่ในหน่วยงานสาธารณสุขเข้ามาใช้บริการของธนาคารได้กู้ได้ทุกประเภทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อบ้านสร้างบ้าน
ค่ะ
ไถ่ถอนแบงก์มาจากแบงก์อื่นมาที่อาคารสงเคราะห์ก็ยินดีค่ะ
อืม ก็คือสิทธิพิเศษสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ทุก ๆท่าน
ทุกท่านเลย
อืมนะคะ
ค่ะ
ไม่มีเงื่อนไขแบบอื่น ๆ เพิ่มเติมไหมคะ?
ไม่มีค่ะ อันนี้ปล่อยได้เลยสามารถยื่นได้ทุกสาขาเลยค่ะ
สามารถที่จะไปขอ
ทั่วประเทศค่ะ
ค่ะ อ่า แล้วมีอะไรอีกคะ นอกจากบุ
ในในส่วนของสินเชื่อก็น่าจะตรงนี้นะคะขอไว้ตรงนี้ก่อน
ตรงนี้
เพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะจำกัด เดี๋ยวจะคุยรายละเอียดในเรื่องของ
สลาก
สลากนะคะค่ะ
อา ได้นะคะ เรามากันที่คุณอรนันท์ค่ะ พูดถึงเรื่องของสลากออมทรัพย์ เอ่อ ชุดเกล็ดดาวนะคะ ที่เพิ่งจะเปิดรับฝากกัน อ่า อยากจะให้บอกที่มาสักนิดนึงนะคะ ที่มาของสลากออมทรัพย์ชุดใหม่นี้คุณอรนันท์คะ
สำหรับสลากชุดนี้นะคะ คือก่อนหน้านี้ธนาคารออกมาประมาณสี่ชุดเอ่อสามชุดแล้วค่ะ แล้ว
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้จะเอ่อหน่วยมูลค่าต่อหน่วยอ่ะค่อนค่อนข้างสูงนิดนึงค่ะ
สูง ค่ะ
ทีเนี้ยทางผู้ผู้บริหารคือสำรวจแล้วได้อืมผลตอบรับจากลูกค้าว่าควรจำนวนราคาต่อหน่วยอะค่ะ น่าจะลดลงมานิดนึง
ลงอืมค่ะ
ก็คือก็เลยตกมาอยู่ที่หน่วยละ ห้าพัน บาท
ซึ่งถูกที่สุดเท่าที่เปิดรับฝากมา
ซึ่งก็ ตอน ใช่ๆๆก่อนหน้านี้จะมีหน่วยละหนึ่งล้านแล้วก็สิบล้านแล้วก็ห้าหมื่นอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับกรอบวงเงินโครงการนี้จะอยู่ที่ หมื่นห้าพัน ล้านบาทอะนะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็นสามหมวด หมวดละหนึ่งล้านหน่วยค่ะเอ่อผลตอบแทนหน้าสลากจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีอะค่ะ อันนี้เฉพาะผลตอบแทนหน้าสลากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบกับสลากของ เอ่อ สถาบันการเงินอื่นๆนะ ค่อนข้างจะสูงกว่าตรงนี้ในเรื่องของหน้าสลากว่าดอกเบี้ยที่ได้รับเมื่อครบกำหนดฝากนะคะ
ค่ะ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
จะจะสูงกว่าเงินฝากออมทรัพย์ธรรมดาค่ะออมทรัพย์ธรรมดาจะอยู่ที่
นะคะ อืม
ศูนย์จุดสองห้า
ค่ะ
ค่ะ
อ่า แล้วส่วนเงื่อนไขล่ะคะ เงื่อนไขของการรับฝาก หากว่าคุณผู้ฟังสนใจชุดเกล็ดดาว
เอ่ อสำหรับเงื่อนไขเนี่ยค่ะ ก็คือบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ห้างหุ้นส่วนสามัญสถาบันที่ไม่แสวงหากำไรนิติบุคคลนี้ได้หมดเลยค่ะ ได้ได้ได้ทุกประเภทเลยค่ะ
ค่ะ รับฝากเป็นหน่วยหน่วยละ ห้าพัน บาท
ใช่ค่ะ
กี่หน่วยก็ได้
ค่ะ
นะคะ ก็ไปฝากกันได้ ส่วนการฝากครั้งแรก ก็คือต้องไปติดต่อทางสาขาของ ธอส. เท่านั้นใช่ไหมคะ
เอ่อจริง ๆ ช่องทางของธนาคารจะมีการซื้อผ่านแอปด้วย แต่ว่าลูกค้าเนี่ยต้องเปิดบัญชีออมทรัพย์ ซึ่งเป็นคู่โอน แล้วก็บัญชีสลากอะค่ะ แล้วก็ลูก
ค่ะ
เอ่อ ถ้าลูก แล้วลูกค้าก็คือไป ไปซื้อผ่านแอปได้เลยค่ะ ก็คือโอนเงินเข้าออมทรัพย์
อืม
แล้วก็สมัครแอปกับธนาคารน่ะค่ะ แล้วก็ซื้อผ่านแอป แต่ว่าท่านใดที่อยากได้ตัวสลาก ก็คือสามารถซื้อผ่านหน้าเคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ
อืมค่ะก็คือฝากครั้งแรกก็อยากจะให้ไปที่ต้องไปสาขาก่อนแหละยังไงก็ต้องไปนะคะหลังจากนั้นก็อาจจะให้เจ้าหน้าที่แนะนำหรือว่าโหลดแอปพลิเคชันนะคะแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฝากผ่านแอปได้นะคะแล้วเรื่องของรางวัลล่ะคะ
เอ่อ เงินรางวัลเนี้ยนะคะ รางวัลที่ หนึ่ง จะเป็นรางวัลละ หนึ่งล้านบาทนะคะ
ค่ะ
รางวัลที่ สอง รางวัลละ ห้าหมื่น บาท สี่ รางวัล รางวัลที่ สาม จะเป็นรางวัลละ ห้าพัน บาท จำนวน ยี่สิบ รางวัลค่ะ รางวัลที่ สี่ ก็จะเป็นรางวัลละ ห้าร้อย บาท จำนวน ยี่สิบ รางวัลเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าสา เอ่อ ของอาคารสงเคราะห์จะมีเลขท้าย สาม ตัว สาม ตัวเนี้ยก็คือรางวัลละ หนึ่งร้อย บาท แต่ที่สำคัญมีเลขสลับให้ด้วยอะค่ะ อันนี้คือจุดเด่นเลยนะคะ ก็คือมีเลขสลับเลขท้าย
เลข
สาม
เลข
เลขสลับถ้าเราเรียกทั่ว
ตัว
ๆ ไปก็คือโต๊ดอะนะคะถูกโต๊ด <chuckles>
ถโต๊ดใช่ค่ะรางวัลละห้า
ซึ่งไม่เคยมีแบบนี้มาก่อน
ไม่เคยครั้ง
ใช่
<chuckles>
แรกค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีเลขท้าย
เอาใจ
สอง ตัว รางวัลละ ห้าสิบ บาท แล้วก็มีเลขสลับเลขท้าย สอง ตัวด้วย รางวัลละ ยี่สิบ บาทค่ะ
อืมก็โอกาสถูกก็เพิ่ม
คือ
ก็
อยากให้มี
ขึ้นอีก
ใช่ใช่ค่ะ
ลุ้นในทุกๆ เดือนนะคะว่า เราจะ ถ้าไม่ได้รางวัลใหญ่ หนึ่งล้าน บาท เราก็จะมีเลขสลับ ล คือ หรือเลขโต๊ดหรือ
เด็ก อา
หรือไม่เลขท้าย สอง ตัว หรือ สาม ตัวแล้วแต่นะคะ ก็จะได้เป็นกำลังใจนะคะอืม
ค่ะ อ๋อนะคะก็โอกาสก็จะได้แบบคือถูกมากขึ้นนะคะมีลุ้นมีลุ้น
ค่ะ มีลุ้นทุก เดือน
มีเต็งมีโต๊ดนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
คะเอออันนี้ก็น่าสนใจนะคะและ
แล้วก็จำนวน เอ่อ สลากก็ ห้าพัน บาท เพราะฉะนั้นเนี่ย หลาย ๆ ท่านก็มี มีความสามารถที่จะซื้อเพื่อ ดีกว่าเรา ดีกว่าเราซื้อลอตเตอรี่ ใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าไม่ถูกก็ไม่ได้เลย
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้เลยเดือนนั้นค่ะ
นี่ เอ่อเงินต้นยังอยู่ได้ดอกเบี้ย
เอ๊ยอยู่
เงิน
ด้วยได้ลุ้น
ครบใช่
ต้ม
โชค
ค่ะ
ค่ะและที่สำคัญก็คือไม่หักภาษีด้วยนะคะ
เออ อาค่ะนะคะแล้วการออกรางวัลล่ะคะ
ค่ะ เอ่อ จะออกทุกวันที่
ติดตามได้
สิบหก ของทุกเดือนนะคะ แล้วก็สามารถติดตามได้ในเฟซบุ๊กของธนาคาร แล้วก็เว็บไซต์ของธนาคารค่ะ
อานะคะในส่วนของสาขาของธอสภาคใต้ที่สงขลาก่อนมีมีกี่สาขาคะ
ค่ะ มีมี ห้า สาขาค่ะ
มีห้าสาขาที่ไหนบ้างคะ
เอ่อ จะมีสาขาหาดใหญ่นะคะ สาขาสงขลา สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัล แล้วก็สาขาถนนราษฎร์อุทิศ แล้วก็สาขาสะเดาค่ะ
อ๋อห้าแห่งนะคะในในพื้นที่จังหวัดสงขลาแล้วถ้าลงไปข้างล่างสามจังหวัดชายแดนใต้
ค่ะ ก็จะมียะลาค่ะ ปัตตานี แล้วก็นราธิวาสค่ะ
เบตง
เบตงอีก อีกสาขาหนึ่งค่ะ
ก็คือมีทุกจังหวัด
มีทุกจังหวัด
แล้วก็เพิ่มเบตงยะลามาหนึ่งสาขานะคะเป็นสี่สาขาอ๋อนะคะแล้วเอ่อถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสนใจนะคะก็สามารถที่จะไปที่สาขาได้ให้คุณอรนันท์เชิญชวนประชาสัมพันธ์กันหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ อืม สำหรับลูกค้าที่มีบัญมีที่มีเงินอยู่ในบัญชีออมทรัพย์นะคะ
ค่ะ
สามารถมาซื้อสลากได้เพราะว่าดอกเบี้ยหน้าสลากอะค่ะสูงกว่าออมทรัพย์เอ่อซื้อ ห้าพัน บาทสามารถลุ้น หนึ่ง ล้านนะคะ ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
อา นะคะ ท่านผู้จัดการ
ค่ะ
มีอะไรจะเสริมไหมคะ
ค่ะ ก็ตั้งแต่วันแรกที่เราเปิดขายคือวันที่
เออ
ยี่สิบตุลาที่ผ่านมา
เป็นยังไงบ้างการตอบรับ ค่ะ
ได้รับการตอบรับจากลูกค้าในตัวเมืองหาดใหญ่ดีมากนะคะ ในส่วนของสาขาหาดใหญ่เองเนี่ยวันแรกเราได้
ห้าพันหกร้อยแปดสิบแปด
ห้าพัน หกร้อยแปดสิบแปด หน่วยนะคะ เซ็นทรัลเฟสก็
อืม
สามพัน กว่าหน่วยนะคะ
ส่ง
สาขา SONGKHLA เองก็ ห้าพัน กว่าหน่วย สะเดา
อืม
ราชอุทิศก็ได้เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าหลังจากที่เราปรับตัวเลขหน้าสลากให้
ต่ำลงมาหน่อย
ต่ำลงมาเนี่ยทำให้มีคนตั้งมาเยอะนะคะ
ต่ำลงมาเยอะนะคะ <chuckles>
ทำให้มีคน เอ่อ มา มา มาใช้บริการ มาซื้อนะ มา มาซื้อเพื่อที่จะว่า เพราะว่าจะเข้าถ้าอยู่ใน
ฝากกันเยอะ
ตอนนี้จะบอกเลยว่าฝากประจำไม่มีประโยชน์ ถูกไหมคะเงินฝากประจำไม่มีประโยชน์
อืมค่ะ
เพราะว่าต้องหักภาษี ออมทรัพย์ก็น้อยมากนะคะ ถ้ามีเงินเนี่ย ก็อยากแนะนำทุกท่านให้มาซื้อสลากทิ้งไว้ เพราะการซื้อสลากเนี่ย เอ่อ ทาง ทางเราเองไม่ได้บังคับว่าจะต้องอยู่จนครบ สอง ปีนะคะ ถ้าหากมีความจำเป็นก็อาจจะมีการถอนสลากออกได้ เพียงแต่ว่ามันก็ทุกอย่างเป็นไปตามเงื่อนไขของธนาคาร
อืม
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะเรียน เอ่อ พี่น้องหรือลูกค้าในอำเภอหาดใหญ่หรืออำเภอใกล้เคียงว่าเราก็มีลูกค้าที่ถูกสลากกันบ้างแล้วนะคะ
รางวัลใหญ่เท่าไรคะสูงสุด?
ค่ะ รางวัล <laughs> ก็ ก็มีค่ะมีทั้งหลักแสนหลักหมื่นนี่ถูกกัน
เป็น เป็นชุดที่แล้ว
อ๋อ
มาแล้วนะคะ ค่ะ จะได้เป็นกำลังใจว่ามัน มันมีโอกาสถูกได้ค่ะ ค่ะ แต่ แต่ขอไม่บอกว่าใคร
และ
ว่าเป็นความลับลูกค้า
อืม ยกตัวอย่างได้ไหมคะว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าซื้อจำนวนเท่านี้
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อย่าง
จะมีโอกาสถูกยังไงนะคะ
ห้าแสนอา จะมีโอกาสถูกยังไง?
สมมติว่าท่านผู้จัดรายการซื้อไปซื้อสลากกับเราวันนี้เนาะ สักห้าแสน
ค่ะ
บาทอ่ะ
ห้าห้าแสน
ห้าแสนบาทค่ะ
บาทเนี่ยคือเลขท้ายสอง
สมมุติค่ะ
ค่ะ
ตัว แล้วก็เลขสลับ สอง ตัวเนี่ยได้แน่นอนทุกงวดนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ ก็คือ เอา เอาดอกเบี้ยก่อนแล้วกันนะคะ ดอกเบี้ยเนี่ยพอครบ สอง ปีเนี่ย ห้าแสน คือดอกเบี้ยได้อยู่แล้ว สี่พัน อันนี้ยืนพื้นเลย
อืม
สี่พัน ได้ตอนครบนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เล เอ่อ สองตัวเนี่ยก็จะได้ ห้าสิบ บาท เลขสลับทุกเดือนค่ะแล้วก็เลขสลับก็จะได้
ทุกเดือน ทุกเดือน
ยี่สิบ บาท อ่า อันนี้ก็จะเดือนละ เจ็ดสิบ บาท แต่ว่าพอ เอ่อ เลข สาม ตัวเนี่ยก็ต้องลุ้นกันอีกที
อืม
นะคะ แต่
แล้วถ้าเกิดเป็นเราถูกเลข สาม ตัวตองอะคะ
สาม ตัวตองเนี่ยก็คือจะ จะไม่ ไม่มีเลขสลับ
อืม
ยกเว้นเลขสลับอย่างเดียวค่ะ ก็คือตองเหมือนสองสอง
รางวัล
อย่างเนี้ย ก็คือจะได้
ค่ะ
จะได้ สอง ตัวก็ได้ ห้าสิบ บาท แต่ว่าโอกาสนั้น
อืม ยากมากเหรอ
ยากค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าถ้าห้าล้านเนี่ยก็คือดอกเบี้ยที่ได้รับเนี่ยจะเป็นสี่หมื่นนะคะตอนครบสองปีแต่ว่าจะถูกเลขท้ายสองตัวแล้วก็สามตัวสองตัวสลับสามตัวสลับอันนี้ได้แน่นอนทุกเดือนค่ะ
อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ขายเฉพาะบุคคลธรรมดา เรา
ค่ะ
นิติบุคคล กลุ่มของสหกรณ์หรือว่าองค์กรต่างๆ สามารถซื้อสลากได้ ซึ่งถ้าซื้อจำนวนเยอะๆ อย่างที่เรียนถ้าห้าล้านเนี่ยดอกเบี้ยรับไปละเท่าไหร่นะคะสอง สองปีนี้
สี่หมื่นค่ะ
ดอกเบี้ยสี่หมื่นแล้ว ซึ่งถ้าเราอยู่ในออมทรัพย์หรืออะไรเนี่ยมันจะมันมันไม่มีตรงนี้แน่นอนในในช่วงเวลานี้ค่ะ
อืม
อยากจะเรียนเชิญชวน
ม มีคุณผู้ฟังจะแบบฝาก สองล้านเหรอคะ หมายถึงอะไรคะ หมายถึง <chuckles> สมมุติเหรอคะซื้อ
ซื้อเหรอคะ สมมติซื้อสองล้านค่ะ
<chuckles> เอ่อ ตรงมีโต๊ดเหรอคะ ฝาก สองล้านเหรอคะ <chuckles> เออ อะ ถ้าสนใจก็ไปได้
สนใจ ค่ะ
นะ
ได้ทุกสาขานะคะในจังหวัดหรือว่าถ้าอยู่ท่านอยู่ต่างจังหวัดท่านสามารถติดต่อได้ทุกสาขาของธนาคารทั่วประเทศนะคะ จริงๆตอนนี้นะคะท่านลูกค้าที่ค่อนข้างจะทันสมัยส่วนใหญ่ก็จะโหลดแอปไว้แล้ว แล้วก็ถ้ามีบัญชีออมทรัพย์ธนาคารอยู่แล้วเนี่ย
ก็
สามารถซื้อทาง
ซื้อแอป
ซื้อได้เลย
แอปพลิเคชันได้เลย
ได้เลยใช่
อื
ค่ะ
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 มนะคะ อ๋อ ก็ได้มาลุ้นโชคกันคุณผู้ฟังนะคะ ไม่ต้องมี ไม่ต้องเสี่ยงนะคะ
ไม่เสี่ยงค่ะ เงินต้นอยู่
ไม่ต้อง
เงินต้นครบค่ะ
ครบ
เนาะ ไม่ต้องเสี่ยง อันนี้ได้แน่นอนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวปิดท้ายอีกสักนิดนึงนะคะ ปิดท้าย ขอปิดท้ายเชิญชวนประชาสัมพันธ์อีกสักรอบหนึ่งนะคะ คุณอรนันท์ก็ได้ ผู้การก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ในฐานะตัวแทนของธนาคารอาคารสงเคราะห์ในจังหวัดสงขลานี้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องชาวสงขลานะคะ มาซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์รุ่นที่สี่ชุดเกล็ดดาวกันเยอะๆนะคะ จะได้นำเงินตรงนี้ส่วนหนึ่งก็จะได้บุญกุศลในการที่ว่าธนาคารก็นำไปปล่อยสินเชื่อให้คนซื้อบ้าน นั่นคือก็เป็นการทำบุญกุศลทางอ้อมนะคะ
อืม
แล้วเราก็ช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยในการที่จะให้กู้ซื้อบ้าน
ค่ะ
ขณะเดียวกันท่านก็จะได้ค่าตอบค่าตอบแทนนะคะ ตามที่เราบอกมาเมื่อกี้ว่าถ้าถูกถ้าโชคดีได้รางวัลที่หนึ่งก็หนึ่งล้านบาทนะคะ แล้วก็รางวัลย่อยๆก็มีทุกๆเดือนนะคะ ยังไงก็ตามก็ฝากตอนนี้นะคะเราก็ช่วยๆกันเนื่องจากว่าในสภาพของสภาวะที่มีโควิดอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้มีการมีการระดมทุนมาในเรื่องของการซื้อสลากให้ธนาคาร เราก็สามารถที่จะไปปล่อยสินเชื่อบ้านให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยเนี่ยทำให้ทุกคนก็จะได้มีบ้านอยู่อาศัยเป็นของตนเองตามที่ว่าอาคารสงเคราะห์เองนะโดยภาระหนักของเราก็คือทำให้คนไทยมีบ้านนั่นเองนะคะค่ะ
นั่น อ่ะนะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะ ทั้งสองท่าน ท่านผู้การ อ่า คุณมลดีคุณชนะนะคะ ผู้จัดการธอส.สาขาหาดใหญ่ และคุณอรนันท์ธงชัยนะคะ ผู้รักษาเงินสาขาหาดใหญ่ทั้งสองท่านที่ร่วมพูดคุยกันกับกับช่วงนี้นะคะ อสมทเพื่อชุมชน อ่ะ เดี๋ยวอยู่กับลักษณ์ต่อนะคะ ในช่วงหน้านะคะ ช่วงนี้ขออนุญาตส่งทั้งสองท่านกันก่อนนะคะ ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ